โอเค ตอนนี้ เรือคนเรือค่ะ
อันนี้ลอบหมึกนะคะ ใครไม่เคยเห็น อันนี้เป็น อุปกรณ์ประมงพื้นบ้านนะคะที่ไว้จับสัตว์น้ำต่างๆ อันนี้ลอบหอยหวานเนี่ยค่ะลอบหอยหวาน ส่วนนี้ลอบลูกปลาเก๋าโอ้จับลูกปลาเก๋าก็ใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนนี้ลอบปลาลอบปลาจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ การใช้ลอบถ้าสังเกตนะคะ ก็คือจะให้ปลาว่ายเข้าไปเพราะว่าปลาว่ายเข้าไปแล้วมันก็จะปิดปลาก็จะออกไม่ได้นะคะส่วนนี้ไซปลาดุกทะเลนะคะ ต้องเป็นไซแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ลอบลูกปลาเก๋านะคะปะการัง อันนี้คราดหอยแครงนะคะ ในการจับหอยแครงใช้ตัวนี้ อันนี้กระดานถีบแล้วก็ทุ่มลูกแก้วนะคะ ส่วนอันนี้ไซธนูนะคะ ตัวนี้ไซขวบ เนี่ยค่ะไซขวบ อันนี้คาดหอยหรือคาดหอยลายนั่นเอง ใช่ค่ะ ส่วนนี้ลอบกุ้งนะคะ โอ้โห จะจับกุ้งก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้แล้วปักชั้นเดียวอ๋อแล้วปักชั้นเดียวนะคะ อันนี้ลอบจับปูนแสน อันนี้คาดหอยเสียบนะคะ อันนี้แล้วปักสองชั้น ซึ่งแต่ละอันนะคะมันก็จะมีหน้าที่ความสำคัญของมันนะคะว่าไว้ใช้สำหรับทำอะไรนะคะ จากนั้นเรามาดู
และอันนี้เราก็เรือที่เขาเอาไปล่าปลานะคะให้ทำงานอันไหน
ใช่ค่ะ แบบจำลองเรือที่ไว้สำหรับทำการประมงนะคะ เรามาดูเรือแต่ละลำอันแรกเลย เรือฉลอม เรือมอแกน เรือฉลอมยนต์ เรือหางแมงป่อง เรือโล เรือเคียดกุ้งนะคะ เรือ หัวลำโพงท้ายโทงแล้วก็เรือผีหลอกนะคะยาวๆ เรามาดูต่อนะคะมีเรืออะไรบ้าง เรืออวนลากส่วนมากเรืออวนลากบ่อยๆนะคะ แล้วก็เรือมาดเรือหางยาว เรือหัวโทง หัวโทงท้ายโทงแล้วก็เรือวางเครื่องกลางลำนะคะโอ้
ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นสัตว์น้ำค่ะ
อ๋อ
นี่นะหลายแซ่
อันนี้เป็นเรือวางอวนนะคะ อันนี้เรืออวนล้อมไว้สำหรับจับปลา เรืออวน รุ่น เรืออวนครอบ โอ้ เรืออวนครอบนี่ใหญ่นะคะเนี่ย แล้วก็เรืออวนลากแผ่นตะเข้นะคะ โอ้โห เป็นเรืออวนต่างๆ ชนิดต่างๆนะคะ ที่ไว้ใช้จับปลาชนิดต่างๆเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของชาวประมงในการทำประมงต่างๆค่ะ
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต